คิดถึงพี่เขาไหมคะ
ก็คิดถึงครับแต่เมื่อวานก็เพิ่งเจอกัน
เออเจอกันบ่อยอะเนาะ
เกือบเกือบทุกวันเลยครับ
เกือบ เดี๋ยววันนี้
ได้ครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าพี่มิวพูดอะไรถึงกลัฟบ้างไปค่ะ
ก็ไลฟ์ของ Nine En วันนี้ผมมาไม่ได้นะครับผมก็ขอฝากทุกๆคนด้วยนะครับกับไลฟ์ Nine En นี้ครับผมก็อยากมาจริงๆเสียดายมากเลยที่ไม่มีโอกาสเดี๋ยวไว้คราวหน้าแล้วกันครับผมเดี๋ยวจะมานะครับเจอกันนะครับทุกคน ก็ไลฟ์ของ Nine En วันนี้ผมมาไม่ได้นะครับผมก็ขอฝากทุกๆคนด้วยนะครับกับไลฟ์ Nine En นี้ครับผมก็อยากมาจริงๆเสียดายมากเลยที่ไม่มีโอกาสเดี๋ยวไว้คราวหน้าแล้วกันครับผมเดี๋ยวจะมานะครับเจอกันนะครับทุกคน ก็
พี่มิวครับช่วยผมหน่อยนะ
ช่วยอะไรอะ ฮะ กลัฟไม่หูแดงอะเขินเหรอ
เขินเขิน
ยังเขินอยู่อีกเหรอ
เพราะเราก็ไม่ได้ทำอย่างนี้
หรอ
ให้คนอื่นดู